มาฟังสรุปนิยายเสียงตำนานเทพกู้จักรวาล ตอนที่ 53 แสดงแสนยานุภาพถ้าอย่างนั้นเจ้าก็จะถ่ายทอดคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้มู่เอ๋อาด้วยอย่างนั้นหรือเท่าเป๋ถามยายเท่าซีพยักหน้าน้อยๆแล้วกล่าวตอบเขาเหนือล้ำกว่าข้าวิชามารฟ้าเสกสรรเป็นหนึ่งในวิชาเทวะในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ข้าใช้วิชานี้ในการถลกหนังสิ่งงอมีชีวิตมาทำเสื้อผ้าซึ่งนั่นค่อนข้างชั่วร้ายแต่ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสามารถใช้วิชามารฟ้าเสกสรรในการต่อต้านแสงตะวันเผาวิญญาณหยางของฟ้าคำรามแปดจู่โจมเขากลับเป็นคนคิดวิธีนี้ออกนักปรุงยาพยักหน้าใช่จริงๆมันเป็นวิธีรับมืออันไร้ นิติที่ใช้วิชามารฟ้าเสกสรรตรึงวิญญาณของตนเอาไว้เมื่อปะทะกับแสงตะวันเผาวิญญาณหยางดังนั้นหากว่าเขาได้เรียนรู้คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์เขาก็อาจจะนำคัมภีร์มารนี้สู่ความรุ่งเรืองและสำเร็จในสิ่งที่พวกเราไม่มีทางคาดคิดไปถึงเท่าไปทำเสียงอาอาแล้วส่งภาษามือเท่าหนกสายหน้าแล้วกล่าวพวกเราอย่าไปบอกเขาหากบอกเขาให้รู้ตัวก่อนมันจะสนุกอะไรกลุ่มหญิงเฒ่าชายแก่ที่สุมหัวกันอยู่พลันระเบิดหัวเราะพร้อมๆกันเป็นใจเดียว ในหมู่บ้านพิการชราเสียงสายฟ้าฟาดกัมปนาทก้องทั่วทิศท่าร่างของฉินมู่และเท่าหมาปะทะกันเมื่อทั้งคู่ต่างช่วงใช้กระบวนท่าพายุสายฟ้าเก้ามังกรตูมมม เสียงหนักแน่นของสายฟ้าดังอสุนีบาตฟาดใส่หูเมื่อหมัดของฉินมู่และเท่าหมาปะทะกันฉินมู่ครางหนักๆคราหนึ่งและก้าวถอยหลังไปหลายก้าวด้วยย่างเท้าขดเอี้ยววกเวียนประดุจมังกรเทพยดานี้ดูเหมือนเขาเพลี่ยงพล้ำถอยร่นแต่ที่จริงแล้วเขาถอยเพื่อสั่งสมพละกำลังในท่อนขาของตนภายในการถอยไม่กี่ก้าวฉินมู่สั่งสมพละกำลังในท่อนขาของตนจนถึงขีดสุดแล้วพุ่งใส่เท่าหมาน ว่ากับมังกรพิโรธที่ทะยานขึ้นมาจากนรกเด็กดื้อเขาถึงกลับดัดแปลงวิชาขาขโมยสวรรค์ที่ข้าสอนเขาเท่าเปอุทานอย่างตกใจเขามองเห็นว่าท่าเท้าที่ฉินมู่ก้าวย่างไปนั้นราวกับมังกรขดตัวแน่นเพื่อสั่งสมกำลังตระเตรียมจู่โจมมันอาจจะดูเหมือนถอยร่นแต่อันที่จริงนี่คือการถอยเพื่อรุกกลับทำให้เป็นกะละอุบายอันร้ายกาจวิชาขามวยสวนสันของเท่าเปวิเศษพิสดารยากหาใดเปรียบแต่เขาใช้มันแค่ไว้คุยโวโอดะกับใช้ลักเล็กขโมยใหญ่และไม่สนใจที่จะเพิ่มพละกำลังในวิชาขาขโมยสวรรค์ของตนท่าเท้าของเท่าเป๋มักใช้เพื่อหลบหนีหลัง จากขโมยของหรือลอบสังหารแต่การปะทะซึ่งหน้ามิใช่จุดเด่นของวิชาขาขโมยสวรรค์ ฉินมู่ได้ดัดแปลงปรับแต่งท่าเท้าของเขาเล็กน้อยและสวมใส่จิตวิญญาณของมังกรเทวะเข้าไปในกระบวนท่าโดยไม่รู้ตัวทำให้ท่วงท่าการเคลื่อนไหวของเขามีเงาเดชานุภาพของมังกรอันคล้ายกับการโจมตีของงูมังกรปังปังปัง เสียงปะทะกันทียิบดังขึ้นมาฉินมู่กับเท่ามาประหมัดกันแค่หนึ่งหมัดแต่มันน่าแปลกที่มีเสียงระเบิดปะทะกัน45ครั้งก้องสะท้อนออกมาฉินมู่กระเด็นถอยไปแต่ในกลางอากาศนั้นเขาก็ขดร่างเอี้ยวกายเหมือนมังกรแหวกว่ายสลายพลังแรงของหมัดเท่ามาก่อนที่จะร่อนลงพื้นยืนอย่างมั่นคงเท่าหมาก็ยังคง สมกับเป็นเท่าหมาเท่าเป๋อุทานด้วยความชื่นชมเท่าหมาถามมู่เอ๋อทีนี้เจ้าเข้าใจแก่นแท้ของกระบวนท่านี้หรือยังฉินมู่เผยสีหน้าสะดุ้งตื่นใจก่อนจะร้องออกมาทันทีพลังหมัดของท่านปู่แตกต่างจากข้ามังกรทั้ง45ตัวในพลังหมัดของข้าเป็นมังกรตัวเดียวกันทั้งหมดแต่มังกรเทวะทั้ง45ตัวในหมัดของท่านแต่ละตัวแตกต่างกันไม่ซ้ำกันเลยสักตัวเจ้าเข้าใจมันแล้ว เท่าหมามีสีหน้าปลาบปลื้มใจในวัดใหญ่ฟ้าคำรามมีประติมากรรมของมังกรฟ้าต่างๆ100รูปเรียกว่ารูปร้อยมังกรรูปประติมาเหล่านี้ถูกสลักสลาโดยยูไลรุ่นแรกสุดหลังจากที่เขาได้พบเห็นมังกันออยสายพันธุ์ด้วยสายตาของตนเองเพื่อสืบทอดให้ศิษย์รุ่นหลังได้มีวิธีฝึกปรือพลังหมัดในพายุสายฟ้าเก้ามังกรเมื่อข้าฝึกพายุสายฟ้าก้ามก้างกรในครั้งนั้นสิ่งที่ข้าเห็นมิใช่มังกรแท้จริงแต่เป็นรูปประติมากรรมพายุสายฟ้าเก้ามังกรบรรจุไว้ด้วยพลังมังกรที่แตกต่างกัน45ประเภทแต่ในวัดใหญ่ฟ้าคำรามกลับมีรูปประติมาถึง100รูปเจ้ารู้หรือไม่ว่านี่หมายความว่าอย่างไรฉินมู่ฉุกใจคิดและร้องออกมาทุกครั้งที่ท่านปู่ปล่อยหมัดพายุสายฟ้าเก้ามังกรพลังมังกรในหมัดของท่านก็จะแตกต่างจากหมัดก่อนหน้าเท่าหมาพยักหน้าพายุสายฟ้าเก้ามังกรอาจจะดูเหมือนกระบวนท่าหมัดที่เรียบง่ายธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันซ่อนร้อยเปลี่ยนพันแปลงไว้ในนั้นการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ซุ่มซ่อนอยู่ในพลังที่สั่งสมไว้ในหมัด ดังนั้นคนอื่นมองดูก็ไม่อาจบอกได้ว่าหมัดมีพลังแบบไหนเจ้าดูให้ดีมู่เอ๋เท่าหมาวัดหมัดซัดด้วยแขนที่เหลือข้างเดียวของเขา คำรามของมังกรก้องออกมาตามด้วยเสียงสายฟ้าฟาดปราณชีวิตรูปมังกรแผ่พุ่งไปเบื้องหน้าและมังกรพิโรธโจรทยานก็คล้ายกับมังกรดุที่เพิ่งออกมาจากถ้ำหาจับคนกินมันตามมาด้วยมังกรคำรนอีกสองเสียงเมื่อมังกรคู่พลันแผดพุ่งออกมาจากหมัดของเขาบิดเกลียวพันซึ่งกันและกันด้วยร่างบิด เกลียวของสองมังกรมันก็หมุนทะลวงวนไปเบื้ององหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเสียงมังกรคำรามสามเสียงแผดก้องเมื่อมังกรก้าวร้าวดุร้ายสามชนิดพลันปรากฏหมายจะทำลายภูเขาระเบิดหินให้สิ้นซาก จากนั้นตามด้วย4มังกรขย้ำ5มังกรขัดจัดมาร6มังกรชาติ7มังกรอลวสมุทร8มังกรคุมสวรรค์และ9มังกรพายุสายฟ้าหมัดของเท่ามาปลดปล่อยพลอยหมัดรูปมังกร45ตัวอย่างต่อเนื่องพวกมันดูสมจริงและแจ่มชัดทุกรายละเอียดราวกับมังกรตัวเป็นๆเขาปล่อยหมัดนี้ใส่ท้องฟ้าและมังกร45ตัวก็ปรากฏบนนภาอากาศเหนือหมู่บอ ฮานพิการชรามังกร45ตัวแหวกว่ายโจรทะยานในอากาศนามพาเสียงฟ้าคำรามและประกายสายฟ้าและปราบฉินมู่เงยหน้ามองและเห็นเมฆที่เคยลอยเลื่อนอยู่สูญสลายหายวับไปจากท้องฟ้าเมื่อเมฆสลายยอไปศีรษะมนุษย์ก็พลันร่วงหล่นลงมาจากเมฆก้อนนั้นแล้วกลิ้งงอลงใต้เท้าฉินมู่ฉินมู่กระโดดโหยงด้วยความตระหนกและพบว่านั่นเป็นศีรษะหลวงจีนซึ่งเขางุนงงว่ามันขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆได้อย่างไรหรือว่ามีปีศาจฆ่าหลวงจีนผู้นี้แล้วเอาหัวเขาไปแขวนไว้บนก้อนเมฆ ฉินมู่เพิ่งจะเดามั่วซั่วไปเสียงตึบๆ 4-5 ครั้งก็ตามมาเขาเห็นสองแขนและสองขาร่วงลงมาบนพื้นส่วนร่างไร้องคาพยพนั้นหล่นที่นอกหมู่บ้านนี่ไม่ใช่ฝีมือปีศาจที่ไหนฉินมู่ตกใจหลวงจีนนี่แอบซ่อนอยู่ในก้อนเมฆเท่าใบเท่าหนวกคนแล่เนื้อและคนอื่นๆเคยชินกับเรื่องพิสดารประหลาดพวกเขาจึงไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเท่าหมาเองก็ทำทีเหมือนไม่รู้ตัวว่าได้สังหารหลวงจีนผู้นั้นเขาเงยหน้าขึ้นและมองไปยังปรมาจารย์ลัทธิมารส่งสายตาท้าทายแสดงแสนยานุภาพแก่ปรมาจารย์ลัทธิและข่มขวัญยอดยุทธทั้งหลายในลัทธิมาฟ หา ในหมู่บ้านข้างๆปรมาจารย์ยาวสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยวิชาเทวะของวัดใหญ่ฟ้าคำรามนับว่าโดดเด่นเหนือธรรมดาแต่พลังของเขายังขาดประสบการณ์ไปบ้างเมื่อเทียบกับยูไลเท่าข้ารู้ล่ะว่าคนแขนเดียวผู้นั้นคือใครศิษย์ถอนตัวของวัดใหญ่ฟ้าคำรามมาหวังเฉินผู้ทรงเกียรติมาครั้งกระโน้นเขาตะลุยฝ่าด่านล้างเลือดออกมาจากวัดใหญ่ฟ้าคำรามจนโด่งดังข้าไม่นึกว่าเขาจะซุ่มตัวเร้นกายอยู่ที่นี่หมู่บ้านเล็กๆนี่ดูแคลนไม่ได้เลยจริงๆผู้อาวุโสคุมกฎมองไปยังร่างที่ร่วงลงจากท้องฟ้านี่เป็นหลวงจีนวัดใหญ่ฟ้าคำรามที่ถะ กุ๊กมาหวังเฉินสังหารแปลกจริงหลวงจีนวัดใหญ่ฟ้าคำรามมาทำอะไรที่นี่ ปรมาจารย์เผยยิ้มเขาอาจจะคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดสังเกตการมาหวังเฉินแต่ไม่ใช่เรื่ององค์ใหญ่อะไรอยู่ไลองค์ ปัจจุบันนั้นชราภาพมากเขาคงไม่ออกจากภูเขาอีกต่อไปแต่อีกเรื่องหมัดของหนุ่มน้อยคนนี้น่าสนใจดีจริงๆซ้ำยังมีมาตรฐานความสำเร็จสูงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ฝึกพระสูตรมหายานยูไลแต่ก็ยังสามารถปลดปล่อยพลังในฟ้าคำรามแปดโจมได้อย่างเต็มพิกัดในหมู่บ้านเท่าหมาถอนสายตาออกแล้วกล่าวต่อมู่เอ๋อเจ้าเห็นอะไรในหมัดของข้าฉินมู่ยับยั้งคำถามของตนเองไม่เพียงแต่รูปลักษณ์และขนาดของมังกรทั้ง45ตัวจะแตกต่างกันแม้แต่เผ่าพันธุ์ของมังกรพวกนั้นก็ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงภาพที่เห็นช่างตื่นตา เนื่องใจสำหรับฉินมู่ทันใดนั้นเท่าหมาก็ร่ายรำพายุสายฟ้าเก้ามังกรอีกครั้งมังกรเขียว45ตัวพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียกลมเรียกเมฆอันครึ้มกระหึ่มไปด้วยฟ้าและฟ้าร้องเท่าหมาปล่อยหมัดต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำอีกเพิ่มจำนวนพลังหมัดรูปมังกรบณท้องฟ้าในรัศมีกว่า100 ลี้โดยรอบอันแน่นไปด้วยมังกรเขียวนับไม่ถ้วนที่เริงระบามในสายลม มังกรเขียวเหล่านั้นพลันก่อตั้งค่ายกลพยุหะอันงามมหัศจรรย์บนท้องฟ้าด้วยร่างของพวกมันแต่ละตัวพัวพันกระวัดรัดกันสร้างเป็นรูปมังกรยักษ์ใหญ่มหึมาที่กำลังขดตัวอยู่ศีรษะมา งกระยักษ์นั้นหันไปภายนอกแผ่เสียงคำรามสะเทือนเลื่อนลั่น หมื่นมังกรคำรนสถานฟ้าสะเทือนนี่มิใช่แค่การแสดงเคล็ดลับกระบวนท่านพายุสายฟ้าเก้ามังกรให้ฉินมู่ดูแล้วแต่กลับเป็นการแสดงแสนยานุภาพล้วนๆแสดงแสนยานุภาพของเขาแก่แดนโบราณวินาศแสดงแสนยานุภาพของเขาแก่ลัทธิมารฟ้าและแสนยานุภาพของเขาแก่ใครก็ตามที่มีจิตคิดร้ายหมู่บ้านพิการชราฉินมู่อ้าปากค้างกับภาพอลังการที่เห็นคนอื่นๆในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความชื่นชมเมื่อพวกเขาพยักหน้าแล้วพยักหน้าอีกแม้แต่สาวกลัทธิมารฟ้าในหมู่บ้านข้างๆนั้นมีสีหน้าแปรแปรนเมื่อพวกเขาก็ทึ่งในแสนยานุภาพนั้นปรมาจารย์จึงกล่าวแก่สาวกที่อยู่ใกล้ๆครั้งหน้าหากว่าพบพานเขาโดยลำพังพวกเจ้าต้องแสดงความสุภาพกับเขาสักสามส่วนผู้อาวุโสคุมกฎถามด้วยเสียงเบาลัทธิมารฟ้าของเราจำเป็นต้องหวาดกลัวหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ด้วยหรือจะว่าหวาดกลัวก็พูดเกินไปปรมาจารย์ยาวยิ้มเล็กน้อยพวกเขาล้วนแต่พิการไม่ครบ32กำลังฝีมือของพวกเขามิได้สูงส่งเท่าที่เป็นมาแต่ถึงยังไงมี2คนในนั้นที่มีกำลังฝีมือเทียบเท่ากับข้าหนึ่งในนั้นคือชายที่ไร้แขนขาและอีกคนคือช่างตีเหล็กสวนที่เหลือก็แข็งแกร่งกว่า12ผู้อาวุโสพิทักษ์และ4จตุรเทพลัดเล็กน้อยข้าเกรงว่าธิดาเทพน่าจะฝีมืออ่อนได้ที่สุดในกลุ่มคนพวกนั้นเจ้าสังเกตเห็น คนแล่เนื้อที่เหลือร่างเพียงครึ่งท่อนบนหรือไม่หากว่าเจ้าเคยพบพานเขามาก่อนเจ้าต้องจำได้ฝังใจไม่รู้ลืมเป็นแน่เพราะฉายาของเขาขนานว่าดาบสวรรค์ผู้เฒ่าคุมกฎหัวใจสั่นราวกับแผ่นดินไหวเมื่อเขามองไปทางคนแล่เนื้ออย่างไม่เชื่อสายตาพลางพึมพำดาบสวรรค์ผู้นั้นน่าหรือเขาไม่ได้ตายไปแล้วหรอกหรือข้าก็ได้ยินว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันผู้อาวุโสพิทักษ์ลัทธิคนหนึ่งสอดคำเข้ามาข้าได้ยินว่าเขากลายเป็นบ้าคลั่งเสียสติชี้มีดไปทางสวรรค์ตะลุยขึ้นไปฆ่าฟันบนท้องฟ้าตอนนั้นมีหลายคนเห็นเงาของบรรดา ทพเจ้าบนท้องฟ้าและเจ้าบ้านนี่ก็ฟาดมีดตะลุยขึ้นไปใส่ทวยเทพเหล่านั้นจากที่ข้าได้ยินมาท้องฟ้าก็พลันมืดครึ้มไปด้วยก้อนเมฆดำทะมึนและในตอนนั้นเองก็มีรังสีดาบฟาดผ่ามาจากเมฆสายฟ้านั้นไม่นานซากร่างของดาบสวรรค์ก็ร่วงลงมาจากนภาอากาศหากว่าคนแล่เนื้อผู้นี้คือดาบสสวรรค์จริงๆเขารอดตายมาได้อย่างไรปรมาจารย์เยาตอบยอดยุทธเยี่ยงเขาต่อให้อยากตายเองก็ยังยากที่จะตายเลยผู้เฒ่าคุมกฎถามอย่างพิศวงปรมาจารย์ไฉนท่านถึงตกลงกับฮูหยินให้เด็กผู้นี้มาเป็นเจ้าลัทธิเยาของพวกเราข้าไม่เห็นว่ากำลังฝีมือเขา วิเศษตรงไหนปรมาจารย์หนุ่มยิ้มแก้มปริยอดยุทธรอบๆเขาล้วนแต่ฝีมือไร้กาจมหัศจรรย์พวกเขาล้วนแต่มีความเชี่ยวชาญในทางของ ตนอันเลิศล้ำในโลกเด็กผู้นี้เป็นแก้วตาดวงใจของพวกเขาดังนั้นพวกเขาต้องถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ทุกอย่างในชีวิตให้กับเด็กผู้นี้และถ้านับข้าเป็นผู้สั่งสอนคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ของลัทธิเราให้กับเขาด้วยหลักก็ฮี่ฮี่หากว่าเขาได้มาเป็นเจ้าลัทธิเราข้าว่าลัทเราต่างหากที่ได้กำไรจากเรื่องนี้ผู้อาวุโสคุมกฎทึ่งจนแทบลืมหายใจและเอ่ยถามปรมาจารย์ท่านช่างสติปัญญาล้ำเลิศแต่ว่าแล้วทำไมท่านยังต้องทดสอบเขาอีกด้วยล่ะปรมาจารย์ถามกลับทันทีถ้าหากเด็กคนนี้โง่เซ่อหัวทึบละดังนั้นก็เลยยังต้องทอ ดอบดูก่อนถ่ายทอดคำสั่งข้าไปยังหัวหน้าโถงทั้ง360ว่าให้พวกเขาใช้พลังวัดแค่ระดับทารกวิญญาณเท่านั้นเราจะรอให้เขามาเยี่ยมหมู่บ้านในวันพรุ่งนี้ ตอนที่54บ้าน360หลังในหมู่บ้านเท่ามาชักหมัดกลับแล้วเอ่ยถามฉินมู่เจ้าเข้าใจสิ่งที่เจ้าเห็นไหมข้าเข้าใจ ฉินมู่ขบคิดใคร่ครวญพลังมังกรประเภทที่แตกต่างกันก็สามแดงพลังหมัดประเภทอันแตกต่างโดยการจัดเรียงพลังมังกรในลำดับที่ไม่เหมือนกันย่อมทำให้พลังของมันไม่เหมือนกันเช่นกันด้วยมีตัวเลือกพลังมังกรเขียวกว่า100สายพันธุ์และด้วยการสลับลำดับการจัดเรียงพลังพายุสายฟ้า9มังกรก็แทบจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด เมื่อศัตรูตั้งรับหมัดแรกของท่านเขาย่อมใช้วิธีเดิมป้องกันหมัดที นะสองได้แม้ว่าข้าจะปล่อยหมัดไป100หมัดพันหมัดก็สามารถทำให้หมัดทุกหมัดไม่ซ้ำกันได้เท่าหมาเผยรอยยิ้มที่หาดูได้ยากของเขาก่อนหน้านี้กายาเจ้าแดนดินของเจ้าไม่มีคุณสมบัติธาตุจึงไม่อาจฝึกปรือพระสูตรมหายานยูไลยิ่งไปกว่านั้นข้ายังได้สาบานไว้กับวัดใหญ่ฟ้าคำรามว่าจะไม่ถ่ายทอดพระสูตรมหายานยูไลออกไปภายนอกและบัดนี้เมื่อกายาเจ้าแดนดินของเจ้ามีคุณสมบัติธาตุมังกรเขียวข้าก็ไม่ถ่ายทอดให้เจ้าอยู่ดีแต่ทว่าหากว่าเจ้าสามารถเข้าใจกระจ่างของความในอันจริงแท้ของหมัดนี้ก็ไม่แตกต่างกันแม้ว่าเจ้าจะ เรียนพระสูตรมหายานยูไลหรือไม่เจ้าได้เรียนรู้ความสูงสง่ารูปลักษณ์เดชานุภาพรัศมีและจิตวิญญาณของมังกรแล้วต่อให้เจ้าไม่เคยได้เห็นร้อยรูปมังกรเจ้าก็ยังสามารถหยั่งคะเนถึงความมหัศจรรย์ของร้อยรูปมังกรได้ด้วยวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะของเจ้า พละกำลังของหมัดฟ้าคำรามแปดจู่โจมย่อมไม่ได้ไปกว่าการใช้วิชาพระสูตรมหายานยูไลฉินมู่ฮึกเหิมขึ้นมาทันใดปกติแล้วเท่ามาดูเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยกล่าวชมใคร ดังนั้นเขาจึงลิงโลดดีใจเมื่อได้รับคำชมของเท่าหมาไม่เพียงเท่านั้นคำพูดของเท่าหมายังให้แรงบันดาลใจและความคิดใหม่ๆแก่เขาหากว่าพลังมังกรคือหัวใจสำคัญของพายุสายฟ้าเก้ามังกรแล้วหัวใจสำคัญของกระบวนท่าหมัดสายฟ้าวสันต์ในทะเลบุรพาล่ะ เขาจะสามารถเข้าถึงหัวใจสำคัญของกระบวนท่านี้ผ่านการเฝ้าสังเกตการขึ้นและลงของแม่น้ำที่ไหลลงทะเลและการเงี่ยหูฟังเสียงสายฟ้าแรกดูนฟูนหรือเปล่าและนิ้วสายฟ้าบรรเลงปี่แป้นี้ก็อาจจะเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหมยังมีกัวฟู่ล่าตะวันและสังตสตวะเผาวิญญาณอย่างกระบวนท่าพวกนี้ต้องมีวิธีเฉพาะเจาะจงในการบรรลุธรรมความเข้าใจ ยิ่งคิดก็ยิ่งตื่นเต้นและแทบจะอดรนทนไม่ได้ที่จะออกจากหมู่บ้านไปท่องเที่ยวทั่วโลกเพื่อไปมองดูทิวทัศน์มหัศจรรย์ในโลกนี้และเฝ้าสังเกตกฎอันลี้ลับของธรรมชาติพรุ่งนี้เจ้าอย่าลืมรีบตื่นแต่เช้า แล้วแวะไปหมู่บ้านข้างๆเพื่อเยี่ยมเยียนคารวะละท่านยายซียิ้มแฉ่งมาฉินมู่ชงนท่านยายผู้คนในหมู่บ้านข้างๆที่มาจากลัทธิมารฟ้าทำไมพวกเขาถึงเรียกท่านว่าฮูหยินทำไมพวกเขาถึงอยากให้ท่านเป็นเจ้าลัทธิพวกเขาจะฆ่าพวกเราไหมถ้าพวกเราไม่ทำตาม ท่านยายซีบีบนวดขมับของตนแล้วยิ้มคำถามพวกนี้เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองเช้าตรู่วันถัดมาหลังจากฉินมู่ทานอาหารเช้าและอาบน้ำแต่งตัวแล้วเขาก็เข้าไปเก็บไข่ในเล้าและต้องปะทะจิกตีกับแม่ไก่มังกรซึ่งต่อสู้สูสีกันกับฉินมู่มันกระพือปีกมันไปมาใช้ขนคมกริบราวกระบี่เฉือนฟันไอ้โจรน้อยตัวขโมยไข่พร้อมกับพ่นไฟใส่แต่ด้วยมังกรเขียวที่รัดพันรอบๆร่างฉินมู่ใช้นิ้วสายฟ้าบรรเลงปี่แป้เพื่อป้องกันกระบี่ขนไก่เหล่านั้นมู่เอ๋อเลิกตีกับไก่แล้วไปเยี่ยมคารวะหมู่บ้านข้างๆเร็วเข้าท่านยายซีกล่าวพลางเดินกระย่องกระแอ ย่องเข้ามาไล่แม่ไก่มังกรไปฉินมู่รีบเดินตามนางแม่ไก่มังกรที่โดนไล่หนีเมื่อครู่กลับมาใหม่แล้ววิ่งรี่เข้ามาหมายจะจิกตีฉินมู่อีกครั้งแต่ถูกสายตาพิฆาตของท่านยายซีจ้องจนมันหงอกลับไปท่านยายซีพาเขาไปที่หมู่บ้านข้างๆและผู้อาวุโสคุมกฎก็มาออกมาต้อนรับพวกเขาขณะที่เขากวาดตาสำรวจฉินมู่ไปไปมามาเขาก็บอกท่านยายซีฮูหยินลัทธิทุกอย่างตระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วคุณชายเพียงแค่ต้องเดินผ่านห้องทั้งหมด360ห้องเท่านั้นต้องผ่านด่าน360ห้องในรวดเดียวงั้นหรือนี่ไม่ยากเกินไปหน่อยหรืออย่างไร ผู้อาวุโสคุมกฎแย้มยิ้มหากว่าเขาผ่านทั้ง360ห้องไม่ได้ค่าก็คงมีแต่ต้องเชิญให้ฮูหยินลัทธิกลับไปกับเรา ยายเฒ่าขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแล้วถามเช่นนั้นเขาพักได้ไหมพักได้ตามสบายมีอาหารและเครื่องดื่มตระเตรียมไว้ในห้องมีทั้งเตียงสมุนไพรยาเซียนและทุกอย่างที่เขาต้องการยายเฒ่าซีกัดฟันอีกหนแล้วหันไปทางฉินมู่มู่เอ๋อเจ้าเดินผ่านห้อง360ห้องเพื่อเยี่ยมคารวะพวกเขาจำไว้ว่าไม่ต้องเรียกเขาว่าผู้อาวุโสเรียกว่าศิษย์พี่และศิษย์พี่หญิงก็พอฉินมู่ผงกศีรษะและเดินไปยังบ้านหลังแรกแล้วยิ้ม360ห้องไม่รู้ว่าจะต้องเยี่ยมคารวะนานแค่ไหนถึงจะครบทุกห้องท่านยายข้าเข้าไปละนะยายเฒ่าซีมองไปทอ นี่หลังของเขาแล้วถามมู่เอ๋อเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรหลังจากเข้าไปข้างในฉินมู่พึมพำเบาๆข้ารู้ข้าไม่มีทางยอมให้พวกเขาเอาตัวท่านยายไปเด็ดขาดยายเฒ่าซีรู้สึกอุ่นขึ้นมาในหัวใจเมื่อนางหันกายเดินกลับไป เมื่อนางเก็บเด็กคนนี้มาจากริมแม่น้ำในครั้งกระโน้นนางไม่คาดคิดเลยว่าจะมาถึงวันที่ทารกในวันนั้นจะเติบใหญ่จนช่วยแบกรับภาระของนางได้ฉินมู่เดินไปยังชั้นที่หนึ่งของบ้านหลังแรกและเห็นห้องในบ้านนั้นค่อนข้างกว้าง ข้างในมีชายหน้าเหลืองซีดหน้าของเขาเหลืองอ๋อยราวกับว่าเพิ่งกินถุงน้ำดีเข้าไปที่คางเขาไว้คราวแพะที่หวีไว้อย่างดีและในแขนของเขามีลูกคิดทำให้เขาดูเหมือนเสมียนที่ทำหน้าที่จดบัญชี ศิษย์พี่ฉินมู่ยืนตรงกล่าวคารวะจากนั้นถอดอาวุธบนหลังทั้งหมดของเขาวางไว้ที่หน้าประตูศิษย์พี่เชิญเสมียนผู้นั้นมองที่เด็กอายุ 11-12 ด้วยความประหลาดใจแล้วถามอย่างทึ่งๆเจ้ารู้ด้วยหรือว่าเจ้ามาทำไมที่นี่หรือว่าฮูหยิลัทธิบอกเจ้าฉินมู่ยืดเหยียดร่างให้ปราณชีวิตของเขาแผ่พุ่งออกมาเขายิ้มตอบไม่ต้องให้ท่านยายบอกข้าก็รู้กระจ่างใจ เมื่อพละกำลังพวยพุ่งจากฝ่าเท้าของเขาด้วยการสาวเท้ารวดเดียวเขาก็พุ่งไปประชิดกับเสมียนผู้นั้นและด้วยเสียงฟ้าคำรามจากฝ่ามือปราณชีวิตของหนุ่มน้อยก็ โหมกระพือประดุจเพลิงไฟ ให้ข้าตะลุยซัดตั้งแต่ห้องแรกถึงห้องที่360ก็แค่นั้นไม่ใช่หรือเสมียนคนนั้นรีบยกมือเขาขึ้นนอต่อต้านและพอบอกว่ามีพลังมหาศาลกระแทกใส่เขาทำให้เขาลอยลิ้วกระแทกทะลุผนังไม้ข้างหลังและกระเด็นไปกลิ้งอยู่กับลานบ้านไถไลกว่า10 วาถึงตั้งหลักได้เขาทั้งตกตะลึงทั้งโมโหเมื่อเขามองไปยังรูที่เขาเพิ่งทะลุออกมาและเห็นฉินมู่เดินออกไปเก็บอาวุธของตนเองก่อนเตรียมไปเยี่ยมคารวะห้องต่อไปทำไมข้าต้องหงุดหงิดกับเด็กน้อยด้วยล่ะ เสมียนผู้นั้นเปลี่ยนจากเคืองใจเป็นหัวเราะ เขาตะโกนไปให้คนอื่นในหมู่ตึกได้ยินพวกเจ้าที่เหลือระวังให้ดีๆเด็กน้อยคนนี้เจ้าเล่ห์แสนกลนักปราณชีวิตของเขาที่ขั้นทานกวิญญาณแห่งกว่าข้าที่ขั้นเดียวกันมากกว่า2 เท่าระวังจะแพ้แบบไม่ทันตั้งตัวมากกว่าเจ้าถึง2 เท่า เสียงไพเราะของหญิงผู้หนึ่งร้องขึ้นมาด้วยความตระหนกพลังวัดระดับนี้สมแล้วที่เป็นคุณชายลัทธิเราแต่ถึงยังไงข้าก็สงสัยว่าเขาจะเก่งกาจแค่ไหนในเรื่องเวทมนต์ฉินมู่เดินต่อไปยังบ้านหลังต่อไปและผลักประตูเปิดในห้องมีบัณฑิตที่กำลังโคลงหัวไปมาจากการจ่อมจมกับหนังสือในมือ ตนเองศิษย์พี่ฉินมู่กล่าวทักทายบัณฑิตมีสีหน้าระแวดระวังทันทีแล้วเผยยิ้มเจ้ากะจะลอบโจมตีข้าระหว่างที่ข้าสนทนาทักทายกับเจ้างั้นหรือไม่มีทางฉีเกิดตั๋วตุ้มมมเสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นและแผ่นดินก็สะเทือนจนรู้สึกได้เศษไม้ปลิวว่อนในอากาศเมื่อบัณฑิตผู้นั้นกระเด็นไปข้างหลังกระแทกทำลายผนังไม้แล้วชนติดกับต้นไม้ บัณฑิตยืนกับพื้นได้ก็รีบร้องเตือนด้วยเสียงอันดังระวังด้วยเจ้าเด็กนี่มีคาถามารร้ายกาจเชี่ยวชาญพลิกแพลงยากคาดเดายิ่งกว่าคาถาลัทธิศักดิ์เราตู้มมมพุทธไม่ทันขาดคำครูสอนตามบ้านสูงอายุก็ปลิวออกมาจากเรือนไม้แล้วกลิ้งงอไปชนะเสาหินร้องวายด้วยความโมโหเหลวไหล ข้าถูกเจ้าหลอกให้มัวแต่ระวังคาถามารของเขาปล่อยให้เขามีโอกาสใช้วิชาวัดใหญ่ฟ้าคำรามที่แทบจะทำลายวิญญาณข้าอย่าโดนหลอกนะเขาใช้วิชาฟ้าคำรามแปดจู่โจมของวัดใหญ่ฟ้าคำรามเหลวไหลเสียงเกรี้ยวกราดของหญิงผู้หนึ่งดังออก มาจากบ้านหลังที่สี่เท่าเสียเจ้าลวงข้าวิชาที่เขาใช้คือมารฟ้าเสกสรรตรึงสามวิญญาณและเจ็ดจิตเจ้ากล้าหนีไปอีกหรือหลังจากที่แต่อ่างไปทั่วเนื้อทั่วตัวข้าทำข้าเสื่อมเสียชื่อเสียงเด็กร้ายกาจ ใบหน้าฉินมู่แดงขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเขาเดินออกมาจากห้องที่สี่ดัชนีที่ใช้จี้ในวิชามารฟ้าเสกสรรนั้นต้องจี้ไปที่จุดง่ามขาหน้าอกและท้องน้อยสามตำแหน่งนี้เป็นจุดสงวนเร้นลับของสตรี ดังนั้นไม่ง่ายเลยที่ฉินมู่จะต้องลงมือเพราะจุดเหล่านี้ค่อนข้างดูทะลึ่งโดยเฉพาะจุดง่ามขาข้ายังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เด็กเลี้ยงวัวแห่งหมู่บ้านพิการชรากระพริบตาอย่างใสซื่อและพึมพำกับตนเอง ในห้องที่ห้าชายผอมแห้งยังกับหนังหุ้มกระดูกมองไปที่ฉินมู่เขาก้าวเข้ามาแล้วแค่นเสียงเฮ้อไม่ว่าเจ้าจะใช้วิชามารอะไรก็อย่าหมายจะผ่านข้าไปได้วิชาคังคกทองข่มนามเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ฉินมู่เขาก็สูดลมหายใจลึกยาวซึ่งในขณะเดียวกันก็สร้างเสียงครอกครอกในคอเสียงครอกครอกนี้ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนกับเสียงคังคกร้องระงม ฉินมู่มองดูจนตกใจร่างผอมแห้งของหัวหน้าถงลัทธิมารฟ้าผู้นี้ขยายพองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหนังแห้งติดกระดูกของเขาพลันพองขึ้นกลายเป็นกล้ามเนื้อแข็งแกร่งมากขึ้นทุกครั้งที่เขาสูดลมเข้าไปวิชาคังคกทองข่มนามนี้เป็นวิชาในแนวการแปลงร่างมารโดยการเลียนแบบคังคกทองข่มนามอันคังคกทองข่มนามนี้เป็นสัตว์พิสดารสายพันธุ์พิเศษปกติแล้วมันจะตัวใหญ่เท่ากับอ่างล้างหน้าแต่เมื่อมันสูบลมเข้าไปในร่างตัวมันก็จะพองใหญ่ขึ้นร้อยเท่ากัดกินเสือเถื่อนสิงโตดุได้ในคำเดียวเมื่อใดที่เขาใช้วิชาคางคกทองข่มนามของลัทธิมารฟ้า พละกำลังของเขาก็จะมากมายไร้ประมาณและปราณชีวิตของเขาก็จะกลายเป็นหนาแน่นเป็นพิเศษถึงแม้จะไม่เพิ่มพูนเป็นร้อยเท่าแบบคางคกทองข่มนามตัวจริงแต่ก็นับว่าเพิ่มขึ้นไม่ใช่น้อย หัวหน้าธงลัทธิมารฟ้าสูดลมหายใจลึกฉินมู่เองก็สูดลมหายใจอัดอากาศเข้าปอดเช่นกันแต่ที่แตกต่างจากวิชาคังคกทองข่มนามก็คือหน้าอกของเขามิได้พองขึ้นมาแม้ว่าปริมาณอากาศที่เขาสูบเข้าไปจะมหาศาลหน้าขนลุกอากาศเกือบทั้งหมดรอบๆตัวเขาถูกดูดดึงเข้าไปจนเกือบหมดทำให้รอบๆข้างเขา กลายเป็นสุญญากาศไปพริบตาหนึ่งจนกระทั่งมีลมหลั่งไหลเข้ามาในบ้านไม้นี้อย่างรุนแรงจนหน้าต่างสะเทือนปราณชีวิตของหัวหน้าโถงเดือดพลาดพล่านขึ้นทันตาหลังจากที่เขาสูดลมหายใจจนสุดทั้งร่างเขาปูดโปนด้วยมัดกล้ามซึ่งแข็งปังราวกับหินผาดันเสื้อเขาปริออกมาดูราวกับว่าจะฉีกเสื้อขาดออกจากกันในเดี๋ยวนั้น ร่างกายขององค์เขาสูงใหญ่มหึมาขึ้นจนแทบจะสูง3 วาดูคล้ายกับยักษ์ย้ายมินิตัวหนึ่งส่วนฉินมู่นั้นยังมีรูปลักษณ์แบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงวิชาคังคกทองข่มนามมีพละกำลังไร้เทียมทานสามารถบดขยี้เจ้าได้ในหมัดเดียวครอก หัวหน้าถงเงื้อฝ่ามือมันขยายเท่าใบลานและแดงก่ำราวกับโลหิตด้วยแสงแดงดุฉายฉานในห้องนั้นอากาศรอบข้างก็ระเบิดเมื่อหมัดแหวกอากาศซัดใส่ฉินมู่อย่างไม่ยอมกันฉินมู่ซัดหมัดสวนกำปั้นยักย้ายและกำปั้นเล็กปะทะกันดังสนั่นและในพริบตานั้นทั้งบ้านก็สั่นไหวสถานสะเทือนผู้นำถงครางหนักกกอแล้วผงะถอยไปหนึ่งก้าวกล้ามเนื้อเขาบิดขยุกขยักราวกับว่ามีมังกรมุดเข้าไปข้างในและมุ่งหน้าไปยังก้อนหัวใจของเขาด้วยความเร็วสีหน้าเขาแปรเปลี่ยนเขารีบยกมืออีกข้างลงมาสับที่แขนของเขาเพื่อผ่ามังกรออกเป็นสองท่อน เขาผงะถอยหลังไปอีกก้าวและ แขนของเขาก็ปูดพองขยุกขยักอีกครั้งแต่คราวนี้ดูเหมือนมีมังกรสองตัวมุดเข้าไปใต้ผิวหนังเขารีบสับพวกมันให้ขาดอีกหน เมื่อเขาถอยก้าวที่สี่กำแพงข้างหลังที่เขาถอยไปชนก็หักพังและด้วยก้าวที่ห้าเท้าเขาก็ถอยไปเหยียบพื้นนอกบ้านเขาถอยกรูดอีกสี่ก้าวก่อนที่จะไปพิงอยู่กับต้นไม้ใหญ่อันสั่นเทิ้มอย่างน่ากลัวลามต้นไม้แตกระเบิดออกและยอดไม้ก็หักร่วงลงมาเศษซากต้นไม้ปลิวว่อนกระจายในอากาศรูปเงามังกรเก้าตัวอันเรียกลมเรียกฝนก็ทะลวงผ่านออกมาจากหลังของหัวหน้าถงตามมาด้วยสายฟ้าฟ้าแสงแปลบปลาบและเสียงคำรามเก้ หามังกรเขาไม่สามารถยับยั้งพลังระลอกที่9ของพายุสายฟ้า9มังกร
อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ